อย่างไรมาดาระก็ยังไม่สามารถเอาชนะฮาชิรามะลงได้ ทางด้านฮาชิรามะที่มีโอกาสปลิดชีพมาดาระเพื่อยุติสงครามอันยาวนานของพวกเขา แต่ฮาชิรามะกลับเสนอแลกชีวิตของตัวเองกับความสงบสุขของตระกูลเซนจูและตระกูลอุจิวะ มาดาระเริ่มรู้สึกหวั่นไหวกับสิ่งที่ฮาชิรามะกำลังลงมือ ในที่สุดเขายอมสงบศึกการต่อสู้ที่แสนยาวนานนี้ จากนั้นเหล่าบรรดาเซนจู อุจิวะและตระกูลย่อยๆของพวกเขารวมตัวกันเพื่อสร้างหมู่บ้านแห่งความสงบสุขที่เด็กๆไม่จำเป็นต้องสังเวยชีวิตในสนามรบอย่างที่พวกเขาได้พบเจอกันมาทำให้มิตรภาพในวัยเด็กของมาดาระและฮาชิรามะกลับมาอีกครั้ง มาดาระที่ได้มองหมู่บ้านของพวกเขาผ่านใบไม้ และตั้งชื่อให้มันว่าโคโนฮะงาคุเระในด้านความคิดเรื่องสันติภาพของมาดาระนั้นแตกต่างฮาชิรามะตรงที่ฮาชิรามะจินตนาการถึงการร่วมมือกันจากหมู่บ้านใหม่ๆที่เริ่มก่อตั้งขึ้นตามมา แต่มาดาระต้องการให้พวกเขาจงรักภักดี และอยู่ภายใต้โคโนฮะเพื่อให้ความสงบสุขนี้ไม่มีวันหายไปเพราะหากหมู่บ้านที่มีความเท่าเทียมกันหมดก็อาจจะส่งผลอื่นๆตามมาในอนาคต และที่มาดาระโจมตีมูกับโอโนกิของอิวะงาคุเระก็เป็นเพราะพวกเขาไม่ยอมรับข้อเสนอนี้ของมาดาระนั่นเอง ต่อมามาดาระได้แอบได้ยินการพูดคุยของโทบิรามะกับฮาชิรามะ มาดาระเริ่มกังวลเกี่ยวกับอนาคตของตระกูลตัวเอง โดยเขามีความเชื่อที่ว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการครอบงำของระบบเซนจูต่อตระกูลอุจิวะ จากนั้นมาดาระเริ่มถอดรหัสอย่างจริงจัง จากศิลาจารึกที่อยู่ในการครอบครองของตระกูลอุจิวะมาหลายชั่วอายุ และมันถูกนำติดมาด้วยเมื่อพวกเขาตั้งรกรากที่หมู่บ้านโคโนฮะ มาดาระได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ต่างๆของนินจาผ่านศิลา รวมถึงวัฏจักรแห่งสันติภาพต่อชะตากรรมระหว่างอุจิวะและเซนจู หรือการเข้าถึงความสงบสุขที่แท้จริงที่เรียกว่าอ่านจันทานิรันดร์ด้วยความเข้าใจนี้มาดาระจึงตัดสินใจว่าโคโนฮะที่พวกเขาอยู่นั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาปรารถนาอีกต่อไป เขาพยายามโน้มน้าวสมาชิกในตระกูลตัวเอง แต่ก็ไม่มีใครอยู่เคียงข้างเขาเลยสักคน มาดาระเลือกที่จะละทิ้งหมู่บ้านไป และกลับมาพร้อมกับปีศาจจิ้งจอกเก้าหาง ภายใต้การควบคุมของเขาเพื่อเปิดศึกกับฮาชิรามะ พวกเขาเข้าต่อสู้กันอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้เป็นการต่อสู้เพื่อปกป้องอุดมการณ์ของตัวเอง อย่างไร บทสรุปก็ยังคงเหมือนเดิม มาดาระไม่สามารถเอาชนะฮาชิรามะได้อีกเช่นเคย คราวนี้ฮาชิรามะเลือกที่จะสังหารเพื่อนรักของเขาด้วยมือของตัวเองอย่างจริงจัง ระดับความรุนแรงในการต่อสู้ของทั้งสอง ได้สร้างรอยแผลบาดลึกให้กับพื้นที่แห่งนั้น ต่อมาถูกตั้งเป็นสถานที่ในประวัติศาสตร์เรียกว่าหุบเขาสิ้นสุด เพื่อแสดงถึงการสิ้นสุดการต่อสู้ของเซนจูฮาชิรามะและอุจิวะมาดาระอย่างสมบูรณ์ ข่าวการเสียชีวิตของมาดาระแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ศพของเขาถูกปกปิดเป็นความลับเพื่อไม่ให้ใครค้นพบ และแสวงหาผลประโยชน์จากมัน แต่มาดาระได้วางแผนไว้ก่อนที่ฮาชิรามะจะลงมือสังหารเขา คือการที่เขากำหนดให้วิชาอิซานางิเปิดใช้งานในช่วงระยะเวลาหลังจากการตายของเขา เพื่อเปลี่ยนแปลงความจริงไปสู่การกลับมามีชีวิตอีกครั้ง โดยแลกกับการมองเห็นจากเนตรข้างขวาของเขาเอง หลังจากฟื้นขึ้นมา เขาได้ทิ้งร่างแยกไว้เพื่อแทนร่างจริงของตัวเอง ก่อนที่ร่างจริงจะแอบไปซ่อนตัวพร้อมกับรางวัลจากการปะทะกับฮาชิรามะ นั่นก็คือก้อนเนื้อที่มีเซลล์ของฮาชิรามะที่เขาแอบกัดมาได้ในระหว่างการต่อสู้ เขาทำการปลูกถ่ายมันลงไป